พี่น้องครับผมอยากจะพาพี่น้องอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ที่จะได้ส่งการเจิมลงมา และให้การเจิมของเราทั้งหลายทุกคนนั้นเปี่ยมล้นไปด้วยพลัง ที่จะให้ชีวิตของเราทั้งหลายได้ตระหนักและนำจิตวิญญาณของเราเข้ามาเชื่อมโยงภายใต้การทรงสถิต เชื่อฟังพระเจ้าพระสิริของพระเจ้านำหน้าชีวิตบริสุทธิ์สะอาดจิตวิญญาณได้รับการหล่อเลี้ยงเจริญเติบโตขึ้นได้รับการเติมเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอโปรดส่งการเจิมลงมาเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย บรรยากาศใดๆที่ผ่านพ้นมาในอดีต และการเจิมที่เคยมีต่อชีวิตได้สูญหายไป วันนี้ ขอพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ทรงโปรดให้อภัย ขอโปรดเมตตาและชำระ ให้จิตใจและจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายสะอาดหมดจดด้วยฤทธิ์พระโลหิต ขอโปรดอย่าได้นำพระวิญญาณของพระองค์ออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงโปรดช่วยเหลือด้วยเถิด เพื่อการเจิมนั้นจะได้รับการถูกรื้อฟื้นกลับคืนมาใหม่เหมือนดังกษัตริย์ดาวิดที่ได้ถูกรื้อฟื้นกลับคืนมาใหม่ และให้การเจิมนั้นที่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เข้ามาเชื่อมโยงภายใต้การทรงสถิต เหมือนกับพระเจ้าทรงเสด็จมาสถิตอยู่ด้วยกับยาโคบที่เบเธล ขอทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยกับข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้วิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อฟังพระองค์วางใจพระองค์เหมือนกับโยชูวาเชื่อฟังพระองค์ปฏิบัติตามพระทัยของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อปฏิบัติตามพระทัยของพระองค์เจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขทรงโปรดนำให้มีการเชื่อฟังขอทรงโปรดนำข้าพระองค์หลายด้วยพระสิริพระองค์ทรงนำอิสราเอล ด้วยหีบพันธสัญญาที่ได้หามลงไปที่แม่น้ำจอร์แดนและพระสิริของพระเจ้านำหน้าเขาชั้นใดขอพระเจ้าผู้ทรงพระสิริได้นำหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายทุกย่างก้าวที่ก้าวเดินไปฮาเลลูยาจะ มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นทะเลหรือแม่น้ำจะแหวกออกประตูที่ปิดกั้นก็จะเปิดออกอุปสรรคและปัญหานานาประการจะเปิดออกพระเจ้ายิ่งใหญ่ในข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าทรงพระชนอยู่กระทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงโปรดนำให้ข้าพระองค์ได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเจริญเติบโตขึ้นเหมือนต้นไม้งามเจริญขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมีพลังของพระเจ้ามีการทรงสถิตของพระเจ้ามีพลังของพระเจ้า และสามารถในการที่จะให้การเจิมนั้นเกิดผลอย่างง่ายดายและมีชีวิตเป็นเหตุให้คนอื่นได้รับพระพรขอทรงโปรดนำพาด้วยเถิดที่ข้าหัวจะรับการเติมเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการถูกเติมด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องกระหน่ำลงมาเถิดด้วยพระวิญญาณของพระองค์กระหน่ำลงมาเถิดพระเจ้าเพื่อการเจิมที่มีอยู่แล้วนั้นจะเปี่ยมล้นไปด้วยอานุภาพนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสามารถผ่านอุปสรรคทุกเหตุการณ์ไปได้ขอพึ่งพาพระองค์ทรงโปรดเจิมเถิดพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา